น่าจะลวกกินผักใช่ไหม
ไอ้กิน
ฮะ
กิน
แค่จะผัดกะเพราใช่ไหมเราก็ผัด
เออผัดกะเพรา เนี่ย
แม่เราก็ใส่มะเขือยาวไปด้วยเลยไง
ก็ได้ เออได้ก็ได้
หรือไงลวกก่อนแม่น่ะลวกแล้วก็มาผัดกะเพรา
อืม ต้มน้ำไปเลย
เปิดแก๊สก่อนนะครับอันดับแรก ไอ้โอ้ย ไลฟ์สดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแม่นะครับครอบครัว
อืม
<laughs> เกาะติดชีวิตพีพัทยานี่ แม่บอกว่าเปิดแก๊สไม่ได้ อันนี้กระทะ
ลื่นลื่น
ไม่ต้องล้างต้องล้างไหม หรือลวกนั่นเลย
แม่จะลวกอันนี้ก็ลวกนี่
แม่แต่น้ำมันมีน้ำมันอยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
จะได้แล้ว
โอเคจัดไป เมื่อวานเจียวไข่ไงแต่ว่าไม่ได้เปื้อนนะครับ
เออไม่เป็นไร นี่จะใส่นี่นะ
เตรียมกับข้าวกินมื้อเช้ากับแม่นะครับ
ใส่ ใส่พริกแกงหน่อยนึง
ก็จริงๆแม่เขาจะผัดกะเพรามีลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นในตู้เย็นมีอะไรก็เนี่ยแล้วก็กะเพราจากสวนนะครับ แล้วก็ มีมะเขือยาวก็เก็บจากสวนมานะครับ มีลูกชิ้นนะครับที่ซื้อเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ
นี่นะพริกแกง
อันนี้แม่ มะเขือยาว เราตอนช่วงนี้กินมะเขือยาวนะครับ <laughs> ไม่ออกเยอะ แม่เขาปอกเปลือกเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะลวกมะเขือยาวให้
อันนี้ได้ไหม
อ่อนๆนะครับว่าไงแม่
พริกแกงได้ไหม
ได้พริกแกงนี่แหละ
อันนี้คืออะไร
แกง อ๋ออันนี้คืออันนั้นนะ ตัวต่อกินไหมแม่กินไหม
นี่
อ๋อเดี๋ยวเราไว้ไป ตัวต่อที่นายไปทำรายการเขาวิธีพิชิตรังต่อไงแล้วเขาให้มา
ไม่กล้ากิน
อร่อยนะแม่แพงกิโลละ1,200อ่ะ
ก็เอา
แต่นั่นขีดหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว120 บาทแล้วนะ
ใส่อีกินลวกไป
แม่ลูกชิ้นลวกไปด้วยใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องลวกลวกแต่ผักได้ไหม ลูกชิ้นเดี๋ยวก็เผาอ๋อลวกใช่ไหมโอเค
ลวกด้วยลวกด้วย ลื่น
งั้นลวกพร้อมกับผักเลยไหม
เออก็ได้ได้
โอเค
เออ
นี่ลวกผักนะให้น้ำมันเดือดก่อนไหม
อืม
นี่ผู้หอยเนาะผู้หอยติดผู้หอย
เอา
ดักกันเลยเนาะ
ใส่ลูกชิ้นลวกเลย
ใส่ผักมะเขือยาวนะครับเดี๋ยวให้แม่สอนทำกับข้าว แม่ผมนี่แม่ครัวมือวางอันดับหนึ่งของคนไทยเมื่อ40 ปีที่แล้ว
อืม ไอ้เลย
บอกว่าเมื่อวานพาไปกินทุเรียน ได้กินทุเรียนอะไรแม่ชะนีเนาะ กินชะนีกินพวงมณีแต่ยังไม่ได้กินหมอนทองเนาะให้หมอนทองมันสุกก่อน หลานชายนะครับเจ้าของสวนปีนเก็บเองเลยนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมลงในช่อง PPN Channel นะครับ
อันนี้
อันนี้ก็ลวกไปเลยนะแม่เนาะ
เออลวกไปมันลื่น
ลื่นๆล้างแล้วก็ลวกไปพร้อมกับผักเลยนะครับ มื้อเช้า นะครับมื้อเช้า กับคุณแม่บุญเลี้ยงนะครับลวก
แล้วก็ไอ้นั่นมาตักใส่
กระชอนเนาะ ตรงตึกอีกไหมนะ
อืม เออ
อันนี้พริกแกงเอาไว้ทำแกงป่าทำแกงอะไรก็ตำได้ผัดกะเพราได้เหมือนกันนะครับพริกแกง
ได้ได้
ได้อยู่
จะทำความ
ไอ้น้ำพริกไม่มีแล้วเนาะแม่ละลายน้ำพริกแล้วเนาะ
แล้วน้ำพริกไปจอมแม่จะกิน
เหลือพริกไว้จอมนะครับแค่นั้นแหละครับกินเช้านี้ คุณภรรยาไปเคลียร์งานนะครับ
จะกินไหมล่ะ
โรงแรมปิดแล้วก็จริงก็ต้องไปเคลียร์นะครับ เตรียมพร้อมที่จะเปิดรับ พอยังแม่อันนี้พอยัง อีกสักหน่อยไหม แล้วเวลาผัดกะเพราเราใส่ลูกชิ้นกับนี่ไปพร้อมกันได้ไหมหรือว่าใส่ลูกชิ้นก่อน เราใส่มะเขือยาวทีหลังเนาะ
ได้พร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมกันเลยก็ได้โอเค
ตักน้ำออกใส่น้ำมันออกใส่พริกแกงใส่
ครับ เท่ากับล้างนี่ไปพอยังนี่พอแล้วเนาะแค่นี้เนาะ
เออตักน้ำใส่
พอ นี่เอามาได้ไหมเอามาละ
เอา
ไลฟ์สดๆเลยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้าชมหนึ่งท่านนะครับ วันนี้โหถูกใจซะด้วยนะครับถ้าสัญญาณกระตุกก็ต้องขออภัยนะครับตอนนี้อยู่ที่ครัวกับแม่นะครับ
อืม
นี่แม่ปอกมะเขือยาวอีกแล้ว อันนี้แม่กินสดใช่ไหม
กินจะกิน
กินสดๆใช่ไหม ไม่ต้องลวกไหมลวกไหมมะเขือยาว
แล้วไม่ต้องกิน
ไม่ต้องโอเค จริงๆแม่จะผัดกะเพราผมกินนะครับแต่ผมเจอก็จะขออาสาทำพอแล้วเนาะนี่พอแล้วเนาะ
พอแล้วตักไป
ทำข้าวให้แม่กินไม่ใช่มันขึ้นหัวคลิปว่าแม่ทำกับข้าวกินเราก็ช่วยกันนะครับ ถ้าคุณภรรยาอยู่คุณภรรยาก็จะเข้าครัวทำกับข้าวให้ แล้วผมก็จะถ่ายคลิปช่วงนี้ก็มีคลิปทำกับข้าวบ่อยๆนะครับก็หยุดเชื้อ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อครอบครัวที่เรารักน่านว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะมีคลิปกระจุ้งกระจิ้งทำกับข้าวกินกันนะครับ อันนี้ก็เรียกไปเลยนะแม่เนาะแม่ลกก่อนลกก่อนร้อนนะร้อนอ่ะ ชึบ เดี๋ยวก็จะผัดเผาเลยนะครับ อ่ะอันนี้แม่เปิดน้ำหน่อยจะได้ล้างโอเคอันนี้ล้างเสร็จอันนี้ก็ได้ หั่นเสร็จอันนี้เลยจานนี้สะอาดอยู่ ก็เรามาผัดกะเพรากันเลยครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยเข้าครัวนะครับ วันนี้ก็ นะแม่มาอยู่ด้วย <laughs> ใส่น้ำมัน หมูนี่มีนะครับแต่เอาไว้เจียวไข่มันจะหอม แต่ถ้าผัดกะเพรานี่ต้องใช้น้ำมันพืชนะครับ ให้กระทะมันร้อนคล่องมากนะเนี่ยตั้งแต่ทำรายการเข้าครัวทำกับข้าว จากตะหลิวนี่ ผมช่วยแม่ทำกับข้าวตั้งแต่จำความได้ป.4 ป.5 แล้วไหมเนาะ ใช่ไหมที่เราทำกับข้าวขายตลาดประโคนชัยอ่ะตอนนั้นอยู่ป.อะไร
นี่เรียนหมอแล้ว
อ๋อเรียนม.แล้วแต่อยู่ป.นี่อยู่บ้านกรวดใช่ไหม อยู่บ้านกรวดนี่ป.4 ป.5 เนาะ
ภาษาไม่รู้หุงข้าวได้
ป .3 หุงข้าวได้แล้วนะแม่บอก แม่มีเรื่องเล่ากับผมเยอะๆนะฮะ นี่น้ำมันไม่ต้องเยอะเลยไหมเนาะอย่างนี้พอเนาะ พอไหม
พอแล้ว
น้ำมันเยอะมันจะเลี่ยนนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็อุ้ยลืมพริกแกงก่อนตักเข้าไปเนาะ อาจจะฉุนหน่อยนะครับเยอะไหมแม่แค่นี้ พอไหม
ไม่เยอะใส่แล้ว
ผัดให้มันหอมนะครับ
ไฟแรงเกินไปแล้ว
ไฟแรงเกินไป <laughs> ลอย กระเด็น ไม่ใส่นี่ไปเลยไหม ใส่เลยไหม
ใส่
ใส่นะ
ใส่ไปเถอะ
มันข้าวผัด
น้ำหยดเลยนะ
น้ำหยดเนี่ย หยด มีไหม
เดี๋ยวเอาน้ำมาเตรียม
น้ำเทใหม่อ่ะมา
นิดนึง
โอเคพอเมื่อกี้เปิดไฟแรงครับ
ปรุงเครื่อง
โอ้โห
เอาปรุงเครื่องไปใส่น้ำตาล
รสชาตินี่ใช้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ เตะจมูกเลย จะจามไหมครับเนี่ย เปิดไปปัญหาว่า เป็นไงนะ อร่อยนะใส่อะไรบ้างแม่
ใส่อะไรนะที่เขาที่เขาเลยนะ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง
นี่ซีอิ๊วขาวป่ะมันจะป่ะ
ใส่เข้าไปดู
ผมปรุงรส
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง ไอคนกินไม่ค่อยรู้ <laughs> เลย อันนี้คือซีอิ๊วขาว อันนี้แม่ธรรมชาติ อันนี้ซีอิ๊วขาวเนาะโอเค
นิดนึงมันจะเค็ม
นิดเดียวนะไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วชิมก่อนหอมมากเลย พอใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้วหอมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาดไม่ได้บ้านนี้กินติดออกหวานหน่อย โอเค บีบน้ำตาลทรายเอาเยอะ น้ำตาลทรายสักหน่อยครับผมก็ติดหวาน ใบกะเพราก็หลังสุดแล้วไหมเนาะ
ใส่กะเพรา ใส่เลย
แค่นี้นะครับมื้อเช้าไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ผัดแต่พอกิน นะฮะจริงๆก็ อันนี้ก็มันเป็นจริงๆก็โขลกกับพริกกับกระเทียมก็พอแต่อันนี้มันมีใบมะกรูดด้วย ก็โขลกมาครับ เหมือนกับผัดป่าประมาณนั้นนะครับ
โอ้ย อะไรตัดไป
ใส่กะเพรานะครับอย่าลืมสำคัญมาก แค่นี้ครับกะเพราต้องใส่ท้ายสุด มันจะหอมกับกะเพรา จะไม่ได้เจาะมานะครับเพราะว่าตั้งกล้องไว้นะครับ ใส่ไปแล้วก็เป็นผัดกะเพรา แค่นี้ก็ ยังไงนะ
อืม
เขาบอกใบกะเพรานี่ไล่โควิดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับใบกะเพราเอ่ยมะนาวเอ่ยเนี่ยครับ กะเพราเนี่ยคือไล่โควิดนะกินมะเขือย่างโอเคเลย นะครับแล้วก็จานก็ใส่จานนี้ไปเลย ยังแม่ยังจามอยู่เหรอ แค่นี้แหละ <coughs> ไม่ต้องชิมหรอกเชื่อมือไอ้ย ปิดแก๊สสิ่งสำคัญนะครับ <coughs> ยังไงนะ ตอนนี้แก๊สก็ปิดแล้วนะครับ แม่ทำกับข้าวให้ผมกินมาบ่อยแล้วครับวันนี้เราได้ทำกับข้าวให้แม่กินโอเคนะครับ ลูกๆก็อยากให้หันมาทำกับข้าวให้แม่กินนะครับ ใส่ใจทีนี้ก็มีความสุขแล้วนะครับนี่ฮะฝีมือผมครับ <laughs> ยังไงนะประโอย
อืม
โอ้ยหอมมากๆโอเคเลย มันเป็นของพริกแกงด้วยสำคัญนะพริกแกงนี่ไว้แกงนะครับแต่เอามาผัดกะเพรานะครับ มาเดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้
ได้
หาแม่นั่ง
ว่า โลก
ลวก กินข้าวกันนะครับ
โลก
ไลฟ์กันสดๆยาวๆว่ากันไปนี่ฮะอยู่กับแม่สองคนนะครับ
หลักหันกลอง
หันกล้องให้ <laughs> เอากีเด้งแต่เองสีบานแม่ก็บอกแม่ก็บ้าหันกล้องเนาะ
โอเค
อย่าอายใครสิแม่อย่าอาย แม่บอกว่าอายเขาไม่ต้องอาย
ไปเลย
ลูกอยากถ่ายอยากกินข้าวกับแม่
โอ้ย
มากินข้าวกับแม่กันนะครับ ดูกันยาวๆช็อตนี้ <laughs> นี่ก็ซื้อไอ้นมนี่มานมโบราณนมเอ้ย
อืม
แม่ นั่งนั่งนั่งเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไข่หงส์
ฮะไข่หงส์อ่ะชื่อไข่หงส์อ่ะ
เออ
แม่นั่งนะเดินตะเองนะหยิบให้เองนะ พัดลมนี่มันหลุดไงมันไม่ได้เสียหรอก
อันนี้
โอเค ร้อนมากเลย ช่วงนี้โอ้ย เดินเตะ
เออมีตรงนั้น
ซุ่มซ่ามซุ่มซ่าม ไม่โยยข้าวก็เมื่อวานหุงไว้ ตั้งแต่เมื่อวานก็กินได้ตอนเช้า
เราจะกินตอนค่ำเลย
อ่ะ ข้าวแม่
ลง
ชิมดูสิ
ไม่กินอะไรเลย
ลูกชิ้นปลาไงที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวไงแล้วอูซื้อมา เป็นไงแม่อร่อยไหมอร่อยไหม ขาดอะไร ขาดอะไรขาดความอร่อยไหมหรือยังไง แม่ไม่พูดแสดงว่า ต้องปรุงอะไรแน่เลย ก็ใส่แค่เมื่อกี้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำปลานะ
ดูอ่ะ
นะ กินดู แม่นี่น้ำเนี่ยเดี๋ยวเตรียมน้ำให้แม่ก่อน ไปโยยน้ำอุ่นนะครับนี่พยายามให้แม่กินน้ำอุ่น
แม่ แก้วไม่ต้องในแก้ว
ไม่เป็นไรแม่ใส่แก้วไหนนะแก้วพลาสติกเหรอใส่แก้วนี้
อันนี้แก้วอย่างนี้แหละ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาล้าง
แกงได้อุ่นแกงแล้วนี่ไอ้เห็นอะไรมันกิน
อุ่นเลยแม่เอาไหมตักแกง
ยัง
มันเหลือจานเดียว
ไม่เสียนี่
ไม่เสียไม่เสีย พยายามกินน้ำอุ่นนะครับคุณผู้ชมครับอย่ากินน้ำเย็นนะ น้ำอุ่นแล้วก็เดี๋ยวมีแกง เมื่อวานนี้ ไป ตักแกงเมื่อเช้าอุ่นแล้ว
เออไม่มี
ฮะ
อุ่นนี่ อุ่นละ
อุ่นไว้แล้วแม่หรือจะอุ่นอีกทีหนึ่งไหม เนี่ยเมื่อวานอุ่นนะ เสียไหม
ไม่รู้เลย
จะอุ่นอีกทีหนึ่งนิดหนึ่งเนาะ ร้อนๆแล้วกัน <coughs> ไม่เสียมันไม่มีกะทิไงไม่เป็นไร เดี๋ยวอุ่นให้เดี๋ยวอุ่นให้ แกงปลาทู ทำไมแกงไม่มา เราลืมควบคุมโอ้
เอายามาแก่นั้น
<laughs> ไม่เราเปิดง่ายแต่เราไม่รู้วิธี แค่นั้นเองเดี๋ยวอุ่นแกงแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนซิชิมดิ อร่อย ไปได้เลย แต่ลูกชิ้นมันเลยเนาะไม่ว่าลูกชิ้นมีกลิ่นไหม
เออให้แต่ต้มให้ลวกก่อน
แต่ก็โอเคอยู่
มันลื่นๆเลยไม่ลวกอ่ะ
แม่กินอะไรนั่นแหละกินข้าวกับมือเหรอ
มือ
คนโบราณกินข้าวกับมือ อุ่นแกงแล้วครับ ครับ มาเรียกแล้ว ว่ายังไง ว่ายังไงลูก แมวแมวกินด้วยได้ยิน แมวให้กินแล้วไงลูกให้กินให้กินให้หนูกินแล้ว อุ่นแกงแล้วครับขมงชงเฉงเลยครับแกง หอม แกงมะละกอ ครับแกง
เปิดหน้าต่างเป็น
<laughs> อะไรแม่
แม่ไม่รู้ว่าแม่เปิดหน้าต่าง
เอาแม่เปิดหน้าต่างไว้ไง เปิดปั๊บมันก็เข้า ช้อนกลาง ช้อนตักแกงไม่เอาช้อนเลยเอาเทไปกินนี่อ่ะ ข้าวน้อยไหมป่ะเอาข้าวอีกป่ะ
พอแล้ว
ไกลป่ะ เปลี่ยนแนว <laughs> เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ แมว แมว
เดี๋ยว ไอ้ขันไปไหน
แมว แหม
ขัน
กินข้าวกับแม่ ไปสักนิดนึง ยูทูบเบอร์มันจะเป็นงี้แหละครับ
ไม่เลิกตอนไหน
อะไรแม่
เลิกตอนไหนตอนเช้า
ตอนเย็นแหละ นี่ฮะพอดีแล้วมุมกล้อง ในความทรงจำนะครับอย่างน้อยก็
ไปเยอะ
ขออนุญาตนะครับพอดีผัดกะเพราแล้วมันเจริญไปหมด
ไปเยอะ
ก็อยากจะให้ ลูกๆทุกท่านนะครับ กินข้าวกับแม่บ้างนะครับผมเนี่ยดีใจมากถ้าแม่มาพัทยามาอยู่ด้วย ได้กินข้าวด้วยกันบ่อยๆนะครับ นี่คือผัดกะเพราใส่มะเขือยาวที่ผมผัดเองเมื่อกี้ อร่อยมาก ลองดูสิเดี๋ยวกินก่อนว่าเสียไหม ไม่เสียหรอกเมื่อวานอูก็เขาว่าอุ่นอยู่ อุ่นเขาจะบอก โอเคเลย ยังไม่เสีย
ซื้ออะไรที่ไหนห้อง
<laughs> เมื่อกี้กินข้าวกับมือเพราะมีแกงแล้วก็แม่ก็เลยเปลี่ยนช้อน ทำไมอ่ะลูกปลาทูมัน แกงมะละกอใส่ปลาทู แมวใส่ใบ อะไรนะใบ แมงลักใช่ไหมแม่ เขาเรียกใบอะไรใบแมงลักหรือใบแมลงลักแมงลักอ่ะ
ใช่ใช่เลยมันไม่รัก
แมงลักใช่ไหม ซักไหมครับไม่ซักไหม
ลิงเลี้ย
ลิงเลี้ย แล้วลิงเลี้ยนี่คือแมงลักนะแล้วลิงใบโหระพาเหรอ
โหระพาโหระพาแหละ
แม่ภาษาเขมรนะ
แหละ
ซักไหมเขา
โหระพาเหมือนกัน
เจซักไหมเฮาโหระพาเจ๊
โหระพา
ไม่ลิงโลงเนี่ยลิงเลี้ยลิงโลงเนี่ย
ลิงลง
ลิงโลงไหม
แต่ตรงนี้เนี่ยอะไรนะ ลิงเลี้ย นางรักนางทัก เรียกแม่นี่เคยตก
อร่อยอร่อย
ภาษาไทย
ผัดลูกชิ้น ไม่ชิมอ่ะ
กินแล้ว
แม่ชิมหมดแล้วผ่านอร่อยไหมจะได้ไหม
ไปลุยไปกินนะ
แกงโอเคนะยังไม่เสียเนาะ
จะไม่เสียแล้ว
แค่นี้แหละครับ เล็กๆน้อยๆนะครับทุกเช้าได้กินข้าวกับแม่ก็มีความสุขแล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากกินข้าวนะครับ เราจะมาขายมังคุดกัน <laughs> จะพาแม่ขายมังคุดนะครับ
ขายตรงไหน
หน้าบ้านเลย ไม่ขายผ่านโซเชียล อุดหนุนได้นะครับโลละ35 บาทครับมังคุดจากสวนเลยนะครับ แล้วก็ผ่านการคัดมาด้วย ทุกลูก ไม่มีเสียนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เมื่อวานผมเอามาไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับไปเก็บมังคุดจากสวนหลานชายเลยนะครับที่เขาลูกช้างนะครับ มันมีเขียวมันมีแดงแล้วก็น้ำตาลนะครับไอ้เขียวนี่คือเขาส่งออกนอกนะครับ กะจะไปสุกที่ต่างประเทศเลยนะครับส่งออกจีนพูดง่ายๆนะครับ ส่วนไอ้ลูกสีเมื่อที่เรามาลูกสีอะไรเนี่ยสีแดงนะเนาะ ที่อมแดงเนาะ ลูกสีแดงที่ยังไม่สุกมากนะครับเช้านี้สุกแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวอยู่ในเข่งนะครับประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักเมื่อวานคุณภูริฟิล์มก็เหมาไป15 กิโลต้องขอบคุณมากนะครับ คุณภูริก็สั่งไป15 กิโลเมื่อวานนี้นะครับ15 กิโลนี่ จริงๆแล้วก็ลดพิเศษให้นะครับเหลือ500 บาท <laughs> ลดให้25 บาทนะครับแล้วก็ ตอนเนี้ย3โล100พูดง่ายๆนะครับผมขายโลละ35 บาทก็จะไปส่งถึงบ้านเลยนะครับมีคุณมะลิสั่งมา3กิโลนะครับ ช่วงในบริเวณพื้นที่พัทยานะครับ ทักมาได้นะครับเพื่อนๆพีพัทยานะครับผมไปส่งให้นะครับ เดี๋ยวกินข้าวกับแม่เสร็จเดี๋ยวจะบรรจุใส่ถุงละ3โลถุงละ3โลนะครับโลหนึ่งไม่ขายยิง
อร่อย
เพราะมังคุดมันอร่อยจริงครับอยากให้ซื้อ3โลว่างั้นเถอะจะได้ไม่ต้องทอนตังค์ เอาไข่ไหมไข่หน่อยไหม คุณหนุ่มไม่ล้างปาก คุณบอล
ไม่เอาหรอก
นั่นนะ
ไม่กิน
ยาอย่าลืมยาเนี่ย ยา อายุวัฒนะ ผมกับแม่ต้องกินยาเป็นประจำ ต้องกินอาหารให้เป็นเวลาแล้วกินยา เป็นกิจวัตร เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวล้างจานให้ เอายามากินก่อน มีปลากระป๋องเนี่ยลืมจะเปิดปลากระป๋อง นึ่งปลากระป๋องเปิดได้นะแม่
อืม ประมาณนั้น
ทำวันหลัง
กินผมไม่ได้หรอก
ผัดมะเขือยาวผัดตอนเช้านี่ก็ได้กินถึงมื้อเที่ยงนะครับเนี่ยนะครับแค่นี้เองครับนะครับอยู่แบบประหยัดประหยัดนะครับ ช่วง ที่ว่าวิกฤตโควิด -19 นะครับก็อยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อครอบครัวที่เรารักนะครับก็นี่แหละ กินข้าวกับแม่แม่กินเนื้อ เดี๋ยวก็ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับขาย มังคุดนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะทำอะไรทานคะอ๋อ ผัดกะเพราครับเนี่ยครับผัดกะเพราลูกชิ้นใส่มะเขือยาวนะครับผัดเองครับผัดให้แม่สอนให้ผัดแล้วใบกะเพรานะครับแค่นี้เองครับแล้วก็จะมีผักเนี่ยครับมะเขือยาวนะครับแม่ทานแล้ว แล้วก็น้ำพริก แค่นี้ครับแล้วก็มีแกงมะละกอที่เหลือเมื่อวานนะครับ แมวมาทักทายขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมครับกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับ โอ้ยมีคนเข้ามาชมนะครับสวัสดีนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่ในพื้นที่พัทยาสั่งซื้อมังคุดได้นะครับส่งถึงที่ครับ ขอบคุณมาก